มาดูจังหวะลงทุนในสัปดาห์นี้กันหน่อยนะครับ ตลาดเนี่ยกลับมาแดงอีกครั้งนะฮะเพื่อนๆ หลังจากที่เฟด แสดงท่าทีว่าจะลดดอกเบี้ยนะเพื่อนๆ แต่ว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับอาจจะล่าช้านะฮะทำให้ตลาดเนี่ยเกิดความลังเลนะครับ แล้วก็ขายทำกำไรกันออกมาก่อนนะครับ ประกอบกับพ่อใหญ่ทรัมป์นั้นเพื่อนจะทุบวงการ healthcare อีกแล้วนะ โดยเขาประกาศว่าจะขอเก็บภาษีนะครับกับบริษัทยานะไม่ว่าบริษัทใดก็ตามที่ผลิตนอกอเมริกา และส่งเข้ามาขายในอเมริกาเพื่อนจะถูกชาร์จภาษีนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะถูกบังคับใช้นะฮะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับ หากไม่อยากจะโดนชาร์จภาษีหรือโขกภาษีเนี่ยให้ย้ายฐานการผลิตกลับมาตั้งในอเมริกาให้หมดนะฮะเป็นการบีบบังคับนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับทางด้านวงการ healthcare หลายบริษัทเลยนะก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะเพื่อนซึ่งเรามารอดูกันอีกทีนึงนะครับว่าวันที่หนึ่งนะฮะหลังจากที่เขาประกาศใช้แล้วก็บังคับใช้เนี่ยมันจะมีผลต่อวงการ healthcare มากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะนะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หลายๆตัวนั้นเพื่อนปรับตัวลงแรงมากๆนะ Oracle ลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับแล้วก็ Meta Google Amazon นั้นเพื่อนปรับตัวลงกันหมดนะครับ Costco ลงนะกลุ่มน้ำมันเขียวนะครับเพื่อนๆกลุ่มการเงินเนี่ยก็บวกขึ้นมาได้นะ เจ พี Morgan อะไรพวกนี้นะครับก็พอจะบวกขึ้นมาได้บ้างนะครับที่ Time Frame หนึ่ง week ที่ผ่านมานะครับดัชนี Fear and Greed นั้นเพื่อนจากสัปดาห์ก่อนๆนะครับที่เราเคยทำรีวิวไปนั้นเพื่อน Greed ใช่ไหมตอนนี้กลับมา Neutral อีกแล้วนะตลาดเริ่มจะแสดงท่าทีกังวลอีกแล้วนั้นเพื่อนก็คือไม่มั่นใจนะครับว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นต่อไปไหมนะครับเพื่อนจะเห็นว่าหัวดัชนีเนี่ยปักลงนิดหน่อยนะครับแต่ก็ในระยะยาวเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะเพื่อนอาจจะย่อตัวหรืออาจจะพักฐานนะครับจากความกังวลทางข่าวเศรษฐกิจนะดังนั้นนั้นเพื่อนสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนะฮะ อาจจะมีสิทธิ์นะครับที่ตลาดจะปรับตัวลงได้อีกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังไม่ทราบโมเมนตัมที่แท้จริงของตลาดนะว่าจะไปทิศทางไหนนะฮะรอลุ้นกันอีกทีนะครับหลังเปิดตลาดนะฮะ มาอัปเดตนะเพื่อน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับสิบอันดับแรกใครทำผลงานได้ดีที่สุดนะเพื่อนในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพื่อนหุ้นอย่าง Robinhood นะให้ผลตอบแทนถึง สองร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยี่ยมมากๆนะใครมีหุ้นนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะเพื่อนมีหุ้น Seagate นะมี ดับเบิลยู ดี นะมี Palantir นะ Newmont นะครับ AppLovin นะครับ Micron Micron นี่ก็บวกขึ้นมาแรงมากๆนะครับ เอ็น อาร์ จี Energy นะฮะ Warner Brothers นะครับเพื่อนๆบริษัท ทำค่ายหนังนะหุ้นนี้ก็บวกขึ้นมาแรงเหมือนกันนะเพื่อนๆนอกสายตามากๆนะครับแล้วก็ จี อี นะครับ จี อี วี หุ้นนี้ก็ถือว่าบวกนะครับนอกนั้นเพื่อนๆก็ดูตาม list ตรงนี้ได้เลยนะครับ ดัชนี NASDAQ ก็คล้ายกันนะเพื่อนอันดับหนึ่งนะเป็น Palantir นะที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตามมาด้วย AppLovin นะฮะ AppLovin นี่ก็แรงเหมือนกันนะครับ Micron นะฮะ Warner Brothers นะ Lam Research นะฮะ Intel เพื่อนๆใครเก็บบ้างนะขึ้นมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีนะ K L A C นะครับ Zscaler นะแล้วก็ DoorDash นะแล้วก็อีกอันนึงนะครับ ไอ ดี เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะขึ้นมาประมาณเกือบๆ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแวะเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับเพื่อมี list นะที่เพื่อนๆกำลังลงทุนอยู่นะครับก็ยินดีด้วยนะเพื่อน อย่างที่เกริ่นไปนะเพื่อนดัชนี เอส แอนด์ พี นะครับในระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่นะตอนนี้เหมือนจะมีพักฐานบ้างเล็กๆนะแต่ก็จริงๆยังไม่นับเป็นการพักฐานหรอกเพื่อนมันย่อตัวเล็กน้อยนะครับก็คล้ายๆกับจุดพวกนี้นะฮะอาจจะย่อแล้วไปต่อนะครับหรืออาจจะย่อเพื่อมาพักฐานอยู่ตรงนี้นะครับที่ประมาณ หกพันสามร้อย นะฮะก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอ่ะ ในสัปดาห์นี้นะฮะเรามาเข้าสู่จังหวะลงทุนกันดีกว่าเพื่อนคัดมานะฮะก็ บางตัวนะครับที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน list นี้เนาะก็มันอยู่ในคลิปก่อนหน้านั้นเพื่อนถ้าไม่มีใน list นี้นะไม่ต้องแปลกใจนะครับผมพยายามคัดหุ้นมาไม่ให้ซ้ำกับสัปดาห์ก่อนๆนะเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องฟังซ้ำนะครับเพราะว่าข่าวนะมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับแต่บางตัวเราก็อาจจะยกมาซ้ำนะเพราะว่ามันมีข่าวอัปเดตอะไรบางอย่างนะดังนั้นนะฮะเพื่อนๆดูคลิปนี้เสร็จถ้าไม่มีหุ้นที่เพื่อนๆมองหากลับไปดูคลิปก่อนหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่หุ้นตัวแรกกันเลยนะครับ หุ้นนี้ไม่ค่อยได้พูดถึงเลยนะฮะสำหรับ เอส แอนด์ พี Global นะเพื่อนหรือว่า เอส พี จี ไอ นะหุ้นนี้ก็ร่วงลงมานะครับเพื่อนๆถือเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราจะได้พิจารณานะครับเจ้าของดัชนีชื่อดังมากมายนะเพื่อนไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ เอส แอนด์ พี ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ให้เครดิตเรตติ้งกับหลายๆกิจการด้วยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับก็นักลงทุนเนี่ยกังวลนะเพื่อนว่า เอ ไอ จะมา disrupt ธุรกิจแบบเดิมๆนะครับของ เอส พี จี ไอ นะฮะ อีกแล้วเพื่อนๆนักลงทุนเนี่ยกังวลกันไปล่วงหน้านะครับแต่ถ้าเรามาดูพื้นฐานจริงๆเนี่ยพื้นฐานบริษัทยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับงบการเงินก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะนี่ก็เป็นบริษัทอีกหนึ่งบริษัทนะเพื่อนที่เติบโตได้ทุกสภาวะจริงๆนะอาศัยกินค่าธรรมเนียมนะครับเพื่อนๆค่าบริการต่างๆนะหากใครอยากจะได้หุ้นตัวนี้นะเพื่อน ที่ตื้นที่สุดนะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็แนวรับ ที่ เทคนิคของเรานะฮะอันนี้ลึกเลยนะฮะที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับสำหรับหุ้นแรกถัดไปนะครับ Fiserv หุ้นนี้ก็ติดจังหวะลงทุนของเรามาโดยตลอดนั้นเพื่อนก็ลงมาได้ไกลแล้วนะฮะแล้วก็หลุดทุกแนวรับนะฮะตัวนี้หลุดแนวรับตรงนี้มาแล้วนะครับแนวรับถัดไปนะถ้าเราจะรอนะเพื่อนมีสิทธิ์ลงมาได้อีกนะรอที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้านะฮะรอก็รอประมาณที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบได้เลยนะครับลงมาได้ลึกมากเลยทีเดียวนะหุ้นนี้ก็ถูกกดดันเหมือนกันเพื่อนนะครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ยลดคาดการณ์นะครับไตรมาสที่สามลงนะครับนักลงทุนกำลังกังวลนะว่าบริษัทเนี่ยมีหนี้เยอะเกินไปนะครับและก็บริษัทแบกหนี้ไว้ค่อนข้างสูงนะพื้นฐานยังคงแข็งแกร่งนะเพื่อนแต่ คาดการณ์เนี่ยมันอ่อนแอเนาะ เขาก็เลยกังวลกันว่าเอ๊ะบริษัทจะชะลอตัวลงหรือเปล่านะครับ ในด้านของการดำเนินกิจการนะฮะ หุ้นถัดไปนะครับ Coinbase สำหรับ Coinbase เนี่ยเหมือนจะย่อไม่เยอะนั้นเพื่อนแต่จริงก็ลงมาค่อนข้างลึกเหมือนกันนะฮะ ลงมาประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ โดยรวมเนี่ย sentiment ของหุ้นนี้เนี่ยจะล้อไปตามกับ ราคาของคริปโตเคอเรนซีนะเพื่อน หรือราคา Bitcoin นะครับ งบที่ผ่านมา คิว สอง นะก็ค่อนข้างพลาดเป้านะ นักลงทุนก็เลยผิดหวังนะ เทขายหุ้นนี้ออกมานะครับเพื่อน แต่ลงมาแค่นี้เนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ กับเทียบกับสิ่งที่ ราคาเขาขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ถ้าเราพิจารณา forward พี อี ในตอนนี้นะเพื่อนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด เท่านะ ก็ถือว่ายังสูงอยู่นะครับ แล้วก็ แม้ว่า พี อี จะสูงนะ แต่ก็สามารถคาดหวังการเติบโตได้นะเพื่อน แล้วก็กำไรขั้นต้นของบริษัทนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่สูงมากๆนะ สูงกว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันกับเขาอีกด้วยนะเพื่อน ต้องรอดูไตรมาสที่สามนะว่ารายได้เนี่ยจะกลับมาดีแล้วก็ทำให้นักลงทุนประทับใจได้อีกหรือเปล่านะครับ แนวรับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบหก นะ แล้วก็ประมาณ สองร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะสำหรับ Coinbase นะครับ ถัดไปนะฮะ Circle Circle นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่ผมดอยหนักมากนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ก็ หุ้นนี้นะครับ ได้รับผลกระทบนะจาก การที่เฟดเนี่ยประกาศลดดอกเบี้ยนะซึ่งส่งผลโดยตรงต่อรายได้ของ Circle นะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในรายได้นะครับ ของ Circle นะที่ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็หุ้นนี้เนี่ยถ้าการเติบโตนะครับ ต่อไปเนี่ยต้องอาศัยการเติบโตของปริมาณการใช้นะ ยู เอส ดี ซี นะครับ ซึ่งมาช่วยนะ บูสต์ให้ไตรมาสของหุ้นนี้มันออกมาดีนะเพื่อน แล้วก็ พี อี ของหุ้นนี้นะยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่นะเพื่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด เท่านะ forward พี อี นะครับ ต้องรอให้ราคามันลงมากกว่านี้ก่อนนะ ถึงค่อยจะน่าสนใจนะสำหรับแนวรับนะครับ ซึ่งมีแนวรับเดียวนะที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม นะ ก็รอพิจารณานะเพื่อนถ้าลงมา หนึ่งร้อยสิบสาม เนี่ย อาจจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งนะ เพราะว่าเคยลงมาหนึ่งครั้งแล้วก็เด้งกลับไปนะ รอดูนะเพื่อนว่าจะทะลุลงมาได้หรือเปล่า ถ้าทะลุลงมาเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับสำหรับหุ้น Circle นะ ถัดไปนะครับหุ้นซอฟต์แวร์ support ทางด้านร้านอาหารบ้างนะครับสำหรับหุ้นนี้นะครับหุ้น Toast นะ Toast ก็ถือว่าปรับตัวลงมาได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพื่อนๆนะครับ จากก่อนหน้านี้ที่ราคาโตได้ดีมากๆนะ ราคาขึ้นสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็หุ้นนี้นะครับ จะวิ่งล้อไปตามกับอุตสาหกรรมอาหารนะเพื่อน ยิ่งอุตสาหกรรมอาหารขยายตัวได้มากเท่าไหร่นะ บริษัทก็จะลงทุนในซอฟต์แวร์นะครับ ในการเป็นหลังบ้านมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ที่ผ่านมานั้นเพื่อนหลายๆ บริษัทก็ลดงบประมาณทางด้าน ไอ ที ลงนะครับ จึงทำให้หุ้นนี้เนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ แล้วก็ เท่าที่ดูนะเพื่อนร้านอาหารสมัยใหม่เนี่ยก็มีการใช้ซอฟต์แวร์อัตโนมัติมากขึ้นนะครับ ระบบหลังบ้านดีขึ้นนะ ซึ่งหุ้นของ Toast เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์ตรงนั้นมากขึ้นไปด้วยนะครับ ใครที่อยากจะได้หุ้นนี้นั้นเพื่อนถือว่ามีการเติบโตที่สวยงามนะ แล้วก็งบการเงินหลังบ้านก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ ลองพิจารณาที่ประมาณ สามสิบสาม นะครับ อีกหน่อยก็ลงมาถึงแล้วนะ แล้วก็อีกไม้หนึ่งลึกเลยนะครับที่ประมาณ ยี่สิบหก นะครับสำหรับหุ้น Toast นะฮะ ถัดไปนะครับหุ้นนี้ ในที่สุดก็ปรับตัวลงมาได้บ้างสักทีนะ ถึงแม้ว่าจะลงไม่เยอะนั้นเพื่อนแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่ทำให้เราเนี่ยได้พิจารณาแล้วก็จับตามองนะครับสำหรับหุ้น Amazon นั้นเพื่อน ก็เจ้าพ่อนะครับวงการเทคโนโลยีนะเจ้าพ่อ อีคอมเมิร์ซนะที่จับอะไรนะครับก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับรอที่ตรงนี้เลยนะเพื่อน สองหนึ่งสอง นะครับแล้วก็ หนึ่งเก้าเก้า นะ สำหรับ Amazon เนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ได้สนใจหุ้นนี้เลยนะเพื่อนพื้นฐานดีนะครับการเติบโตสูงนะครับแล้วก็การเติบโตของ เอ ดับเบิลยู เอส แม้จะชะลอตัวนะครับจากการแข่งขันสูงจากทั้ง Microsoft แล้วก็ทั้ง Google นะแต่เชื่อว่า Amazon น่าจะยังสามารถรักษาความเป็นผู้นำนะครับใน sector นี้ได้นะ ก็รอดูจับตากันต่อไปเพื่อนๆนะครับ ส่วนตัวผมนะยังไม่มีหุ้นนี้แล้วก็ถ้าย่อหนักๆเนี่ยก็อาจจะพิจารณานะครับสำหรับ Amazon นะขอให้ลงมาอีกนะ ถัดไปนะครับ Costco Costco ก็ถือว่าปรับตัวลงมาได้ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนแม้ไตรมาสจะออกมาดีนะครับแล้วก็รายได้นะครับก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยนะแต่นะครับก็ไม่วายโดนเทขายอยู่ดีนะครับเพราะว่าราคาหุ้นแพงมากๆนะตอนนี้นะฮะแม้ว่าโมเดลธุรกิจจะเป็นโมเดลที่ยอดเยี่ยมนะแล้วก็หาคนเลียนแบบได้ยากนะ พื้นฐานทุกอย่างอะไรนะไม่มีที่ติเลยเพื่อนๆนะครับแต่ด้วยมูลค่ามันแพงเกินไปที่จะคาดหวังการเติบโตในระดับสูงนะครับ ก็เหมือนเราซื้อของแพงนะบางทีเราก็รู้สึกเสียดายนะดังนั้นปรับตัวลงมาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับหุ้นนี้ Costco นะเพื่อนๆรอที่ประมาณ แปดร้อย แปดร้อย เจ็ดสิบ นะครับประมาณนี้นะครับไม้แรกแล้วก็อีกไม้หนึ่งที่ต่ำเลยนะที่ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับสำหรับหุ้น Costco นะ ถัดไปนะครับ Chipotle Mexican Grill นะ ซี เอ็ม จี ก็ยังไม่ฟื้นเลยนะเพื่อนราคาก็ถูก ผลักนะฮะลงมาต่ำมากๆนะแนวรับอยู่ตรงนี้นะที่ประมาณสามสิบแปดนะครับหวังว่าจะหลุดลงมานะฮะแล้วก็รออีกไม้ที่ประมาณสามสิบห้าเลยนะครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆสะสมหุ้นนี้กันหรือเปล่านะสำหรับหุ้น Chipotle นะครับท่ามกลางความกลัวนะที่ถูกเทขายอย่างต่อเนื่องนะขาดความเชื่อมั่นนะฮะเพื่อนจากนักลงทุนนะเพราะว่ายอดขายสาขาเดิมมันไม่โตเอาซะเลยนะอาศัยการขยายสาขาแล้วก็อาศัยการเติบโตในตลาดต่างประเทศแทนนะฮะใครที่อดทนรอได้นะเพื่อนผมว่ายังไงก็ฟื้นนะแต่อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะสำหรับหุ้นนี้ Chipotle นะครับ ถัดไปนะฮะหุ้น Eli Lilly เราพูดถึง Novo กันมาเยอะแล้วนะเพื่อนเรามาดู Eli Lilly กันบ้างนะ Novo จังหวะก็ยังรอเราอยู่นะเพื่อนแต่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงในสัปดาห์นี้นะเรามาดู Lilly เพื่อนๆปรับตัวลงมาเหมือนกันนะครับแนวรับแรกที่ราคาปัจจุบันเลยนะเจ็ดร้อยยี่สิบสามนะครับแล้วก็อีกไม้หนึ่งที่ตรงนี้นะครับที่ประมาณหกร้อยแปดสิบหกแล้วก็ลึกเลยนะฮะถ้าลงมานะครับประมาณหกร้อยสิบหกนะครับ Lilly เนี่ยหุ้นยา ที่ถูกกดดันจากนโยบายทางภาษีของผู้ใหญ่ทรัมป์เหมือนกันเพื่อนๆนะครับที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะ ก็ลองดูเพื่อนๆหลังวันที่หนึ่งนะ ว่าเขาจะปรับตัวลงมากกว่านี้ไหมนะฮะหุ้นยานะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้นะเพื่อนๆรอดูความชัดเจนอีกทีนึงนะครับบางทีเราอาจจะได้ ราคาที่ถูกกว่าราคาที่เป็นในปัจจุบันก็ได้นะเพื่อนเขียวหายหมดเลยนะเพื่อนนักลงทุนรายใหญ่หายหมดเลยนะเหลือแต่รายย่อยนะเพื่อนสำหรับหุ้นนี้นะครับถัดไปนะฮะ ISRG นี่ก็เหมือนกันนะฮะลงมาลึกมากๆนะสำหรับ ISRG ลงมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับจาก High ลงมาถึงราคาปัจจุบันนะฮะ ลงมาประมาณเกือบๆ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะสำหรับ ISRG หุ้นนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นกระแสมากๆนะเพื่อนเพราะว่าราคาเนี่ยมันขึ้นได้ดีมากๆนะแต่ช่วงนี้เนี่ยดูจะเงียบๆไปนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ Forward พี อี ตอนนี้นะอยู่ในระดับสูงอยู่นะแม้ว่าราคาจะปรับตัวลงมาได้ขนาดนี้นะ Forward พี อี อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ เท่านะครับโอ โอกาสการเติบโตในตลาดหุ่นยนต์ผ่าตัดก็ยังมีอยู่นะเพื่อนแม้ว่าคู่แข่งนะครับก็จะตีตื้นมาได้เรื่อยๆทั้ง เจ แอนด์ เจ แล้วก็ Medtronic นะฮะ ผมว่ายังไงนะครับก็ไปต่อได้นะครับแต่ราคาขอให้ลงอีกนะครับ แนวรับปัจจุบันได้นะครับ สี่สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ประ แนวรับอีกไม้นะครับที่สามเก้าเจ็ดนะแล้วก็ประมาณสามหกแปดนะถ้าลงมาสามหกแปดเนี่ยโอ้โหผม ผมน่าจะพิจารณาอีกทีนึงนะครับเพราะว่าอยากได้เหมือนกันนะแต่ติดที่ valuation ที่มันสูงเกินไปหน่อยนะแล้วก็ รายใหญ่ก็ไม่มีเหมือนกันเพื่อนๆนะครับเหลือแต่รายย่อยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ถัดไปนะครับ TGLS นะ Technoglass นะ บริษัทนี้นะเพื่อนเป็นบริษัทก่อสร้างนะที่ ทำธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างที่เป็นกระจกนะหุ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นนะเพื่อนที่พื้นฐานเนี่ย วิ่งไม่ทันนะตามราคาหุ้นนะราคามัน over value ไปไกลมากๆนะซึ่งราคาที่ขึ้นไปขนาดนี้เนี่ยมันสะท้อนข่าวดีของบริษัทไปหมดแล้วนะเพื่อนเป็นอะไรที่หลายคนลงทุนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยน่าจะกำไรไปแล้วนะตอนนี้ราคาก็กลับมาสู่จุดที่มันควรจะเป็นนะเพื่อนรอนะครับที่ประมาณห้าสิบแปดนะฮะไม้แรกนะครับไม้สองก็ลึกหน่อยนะที่ประมาณสี่สิบเจ็ดนะเพื่อนๆนะครับหุ้นนี้ผมว่าในอนาคตก้าวขึ้นไปเป็นหุ้นระดับ บิ๊กบิ๊กได้แน่นอนนะเพราะว่าพื้นฐานทุกอย่างดูดีมากๆนะ ซึ่งนโยบายทางภาษีนะถามว่าได้รับผลกระทบไหมนะครับได้รับผลกระทบด้วยเต็มๆนะซึ่งอาจจะส่งผลให้ไตรมาสนะมันออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ รอดูนะฮะ ไตรมาสตัดไปนะครับ ไอ ไอ พี อาร์ นะฮะ ไอ ไอ พี อาร์ ราคาก็ยังไม่ไปไหนเลยเพื่อนยังอยู่จุดเดิมนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหุ้นปันผลนะเพื่อนหุ้นนี้ ยิวถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆนะเพื่อน Payout Ratio เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับณตอนนี้บริษัทยังไม่มีการตัดปันผลออกไปนะแต่ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะว่าบริษัทจะสามารถแบกนะ Payout Ratio ที่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบกการจ่ายเงินปันผลในระดับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ yield เนี่ย ไปได้นานแค่ไหนนะเพราะว่าอ่าอย่างที่ว่านะตอนนี้นะเขายังแข็งแกร่งอยู่นะมีเงินสดที่จะมาจ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้นอยู่แต่การแบกไปแบบนี้ในระยะยาวนะไม่น่าจะเป็นผลดีกับบริษัทสักเท่าไหร่นะเพื่อนหากใครลงทุนอยู่นะก็ยังถือไปได้นะเพื่อนเขายังไม่มีข่าวตัดปันผลออกมาเนาะแต่ถ้ามีข่าวตัดปันผลออกมาเราอาจจะต้องมาพิจารณาแล้วก็รีเช็ค อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะถือต่อไปไหมนะครับ อ่ะแนวรับนะอยู่ที่ประมาณห้าสิบสี่นะ แล้วก็ประมาณสี่สิบห้านะครับสำหรับ ไอ ไอ พี อาร์ นะครับ ถัดไปนะฮะ ที ที ดี ที ที ดี เนี่ยพูดมาทุกสัปดาห์เลยนะเพื่อนราคาก็ไหลลงไม่หยุดนะปัจจุบันสี่สิบหกนะรอที่ประมาณสี่สิบต้นๆนั้นเพื่อนสี่สิบสอง สี่สิบสามนะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับแล้วก็ใครยังชื่นชอบหุ้นตัวนี้ก็ลงทุนต่อไปได้นะเพื่อนโอกาสยังคงรอเราอยู่ไม่น่าจะฟื้นง่ายๆนะเพื่อนต้องรอดูงบ คิว สาม นะว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นไหมนะหรือว่ายังคงอ่อนแออยู่นะ แล้วก็ค่อยมาคิดกันอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆว่างบที่ประกาศออกมานะครับถ้าแข็งแกร่งนะก็แสดงว่าตลาดเนี่ยแพนิคไปเองนะแต่ถ้ามันอ่อนแอแสดงว่าเออตลาดน่าจะคิดถูกเกี่ยวกับการเติบโตที่ชะลอตัว ของ ที ที ดี นะครับ ถัดไปนะฮะหุ้นยานะครับ บี เอ็ม วาย หนึ่ง หนึ่งในหุ้นยาปันผลที่คุ้มค่ามากๆเพื่อนๆเพราะว่ายิวสูงถึงประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นยาที่ พี อี ตอนนี้เนี่ยถูกมากๆนะแค่เจ็ดเท่าเท่านั้นเองเพื่อนๆกับโอกาสทองนะที่นักลงทุนจะได้หุ้นปันผลที่คุ้มค่านั้นเพื่อนแนวรับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม นะครับแล้วก็ประมาณ สามสิบเก้า นั้นเพื่อนพอร์ตยา pipeline ของเขายังคงแข็งแกร่งนะเพื่อนอัตราการเติบโตแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงนะฮะแต่ก็เป็นการเติบโตที่ยังพอจะถูๆไถๆไปได้นะเพื่อนหากอยากได้ราคาถูกกว่านี้นะรอหลังวันที่หนึ่งก็ได้นะครับสำหรับหุ้น บี เอ็ม วาย นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ปันผลแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับสำหรับหุ้น Pfizer นั้นเพื่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นนี้เนี่ยล่าสุดนะประกาศนะครับเข้าซื้อกิจการนะบริษัทผู้ผลิตและก็พัฒนายาลดน้ำหนักนะอย่างเมสซาร่านั้นเพื่อน ซึ่งเป็นการประกาศนะครับอย่างชัดเจนว่า Pfizer จะขอเข้ามาร่วมเล่นในตลาดยาลดน้ำหนักยาเบาหวานด้วยนะ ซึ่งมีเจ้าตลาดอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ Novo กับ Lilly นั่นเองนะครับ แสดงว่า Pfizer เนี่ยจริงจังมากๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Pfizer ไม่แน่ใจว่าพอ launch product ออกมาเนี่ยมันจะช้าเกินไปหรือเปล่านะครับ ในขณะที่ สอง บริษัทนั้นมียาวางขายอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วนะฮะ แต่ Pfizer แล้วก็บริษัทที่เขาซื้อมาเนี่ยยังไม่มียานะครับวางขายเลยนะครับ ก็ต้องมารอรุ้นกันดูนะว่า Pfizer จะสามารถแย่ง Market Share จาก ทั้ง Lilly แล้วก็ Novo ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า Pfizer เนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็หัวก้าวหน้าอยู่ตลอดเพื่อนๆ แต่ราคาหุ้นมันไม่ไปไหนนะ เพราะว่าหนึ่งนะเขาเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทหุ้น value เอาเพื่อนๆนะครับ เก็บเพื่อวัตถุประสงค์ปันผลไปแล้วกันเพื่อนๆ ส่วนการพัฒนายาลดน้ำหนัก หากมันออกมาดีราคาอาจจะพุ่งก็ได้นะในอนาคตนะครับ แนวรับที่ ยี่สิบสาม นะฮะ แล้วก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ได้เลยนะครับสำหรับ Pfizer นะฮะ ถัดไปนะครับบริษัททางฝั่งยุโรปกันบ้างนะสำหรับ แซป นะ แซป เนี่ยก็ถือว่าปรับตัวลงมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะเพื่อนๆลงมาประมาณเกือบๆ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับบริษัทนี้นะฮะเพื่อนๆเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่แข็งแกร่งมากๆแห่งหนึ่งของยุโรป แล้วก็เป็นบริษัทที่ดีที่สุดนะทางด้านซอฟต์แวร์ แห่งหนึ่งของโลกเหมือนกันเพื่อนๆนะครับ นี่ก็ถูกประโคมข่าวนะว่า เอ ไอ จะมา disrupt ธุรกิจของ แซป นะฮะ ทำให้นักลงทุนเนี่ยกลัวแล้วก็ panic ขายกันออกมานะ แซป เนี่ยเป็นหุ้นที่ราคาขึ้นได้ดีมากๆเพื่อนๆลองดูนะนะ ขึ้นดีมากๆนะถ้าเพื่อนๆถือในระยะยาวเนี่ยยังไงก็กำไรนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ในขณะที่ตลาดกำลัง panic เนี่ยผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะเข้าสะสมนะหากเพื่อนๆรู้จักหุ้นนี้แล้วก็อยากจะสะสมนะครับแนวรับแรกนะครับรอที่ประมาณสองสี่เก้านะแนวรับที่สองก็ประมาณสองสองเก้าได้เลยนะเพื่อนผมเชื่อว่าน่าจะเป็นความกดดันในระยะสั้นนะครับแซปเนี่ยเป็นบริษัทเก่าแก่ที่มีมานานเชื่อว่าน่าจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ถัดไปนะฮะบริษัทนะครับอย่าง วี เค ที เอ็กซ์ นะ นี่ก็เป็นผู้ผลิตพัฒนายา ลดน้ำหนักเหมือนกันเพื่อนๆนะครับที่คาดว่าจะเป็นเบอร์สามในตลาดนะฮะตอนนี้เนี่ยยาลดน้ำหนักของเขาแม้ว่าผลการทดลองทางคลินิกจะออกมาสู้คู่แข่งไม่ได้นะสำหรับยาแบบเม็ดนะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตในอนาคตได้อยู่เพื่อนๆนะครับหุ้นนี้เนี่ยพื้นฐานไม่สู้ Novo Lilly อยู่แล้วเพื่อนๆแล้วก็เป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงนะราคาหุ้นเนี่ยมันมักจะขึ้นอยู่กับผลการทดลองทางคลินิกนะหากเพื่อนๆอยากจะเก็บหุ้นนี้เพื่อกระจายความเสี่ยงนะก็อาจจะต้องจำกัดสัดส่วนนิดนึงนะ ใครอยากจะได้นะรอที่ประมาณยี่สิบนะครับแล้วก็ประมาณสิบเจ็ดได้เลยนะครับ ถัดไปนะครับ Salesforce Salesforce เนี่ยก็เหมือนกันเพื่อนๆโดนนักลงทุนสบประมาทนะครับว่าไม่เชื่อว่า เอ ไอ เนี่ยจะมาเป็นตัวเร่งทำให้ Salesforce เติบโตได้เร็วขนาดนั้นนะครับ คาดการณ์ก็อ่อนแอนะฮะ เอ ไอ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักในมุมมองของนักลงทุนนั้นเพื่อน นะฮะราคาในตอนนี้เนี่ย forward พี อี ก็ปรับตัวลงมาได้ค่อนข้างดีนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เท่านะถูกมากเมื่อเทียบกับกลุ่มซอฟต์แวร์ด้วยกันที่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก เท่านะใครอยากจะได้หุ้นนี้นะเพื่อนราคาลงมาลึกมากๆนะย้อนไปถึงปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับแนวรับแรกอยู่ที่ประมาณ สองสามหก นะครับแล้วก็ประมาณ สองหนึ่งสาม ได้เลยนะครับสำหรับ Salesforce ถัดไปนะครับพูดถึง Lulu กันมาเยอะแล้วนะเรามาดูหุ้นอย่าง On On กันบ้างนะครับซึ่ง On On ก็ถือว่าปรับตัวลงมาได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะก็ไม่แพ้ Lulu เลยนะครับที่ปรับตัวลงมานะฮะตอนนี้ลงมาประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพื่อนหุ้นนี้เนี่ยยอดขายโตดีมากๆนะทั้งในตลาดอเมริกาแล้วก็ตลาดต่างประเทศนะเพื่อนแต่แปลกใจที่ราคาหุ้นมันถูกกดดันแล้วก็แพนิคขายออกมาแบบนี้นะฮะเพื่อนๆน่าจะรู้จักนะแบรนด์รองเท้าแบรนด์ On Cloud ของเขาอ่ะผมก็เห็นคนบ้านเราเนี่ยใส่กันเยอะอยู่นะเพื่อนใครอยากจะได้หุ้นนี้นะฮะลองพิจารณานะที่ประมาณ สี่สิบสอง ครับไม้แรกไม้สองก็ลึกหน่อยนะที่ประมาณ สามสิบหก นะรายใหญ่ก็ไม่มีเหมือนกันนะเพื่อนลองสังเกตนะรายใหญ่หายหมดเลยนะครับถัดไปนะฮะสินค้าโภคภัณฑ์กันบ้างครับสำหรับ พี จี นะหรือว่า Procter and Gamble นะ Procter and Gamble ก็ลงมาเยอะมากๆแล้วนะแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับและก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับสาเหตุที่หุ้นตัวนี้โดนเทขายออกมานะครับหนึ่งคือการเติบโตทางด้านของรายได้เนี่ยไม่ค่อยโตแล้วนะเพื่อนแล้วก็การคาดหวังนะฮะทางด้าน อี พี เอส กำไรอะไรเหล่านี้มันคาดหวังได้ยากนะมูลค่าหุ้นก็แพงนะแม้ว่าจะเป็นหุ้น defensive ที่เอาไว้กระจายความเสี่ยงนะครับแต่นักลงทุนนะครับก็อาจจะไปหาหุ้นอื่นนะครับที่เป็น defensive ที่มีโอกาสเติบโตด้วยนะครับซึ่งหุ้นนี้เนี่ยราคานะครับมันผันผวนมากตามภาวะเศรษฐกิจด้วยนะหากใครอยากจะได้นะเพื่อนก็ต้องรอเขาแสดง performance นะในช่วงตลาดเป็นขาลงนะหุ้นนี้ก็จะทำประสิทธิภาพได้ดีนะแต่ในช่วงตลาดขาขึ้นเนี่ยหุ้นนี้เนี่ยมันก็จะไม่ไปไหนนะครับต้องรอลุ้นไตรมาสถัดๆไปนะว่ามันจะโตบ้างหรือเปล่าในด้านของรายได้แล้วก็กำไรนะครับเราลืมบอกแนวรับหรือเปล่าฮะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับถัดไปนะฮะเป๊ปซี่ เป๊ปซี่เนี่ยราคารูดลงมาอีกแล้วเพื่อนๆนะครับใครอยากจะได้นะรอที่ตรงนี้ดีกว่านะที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเป๊ปซี่นี่ก็ถือเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งบริษัทที่ตลาดมองข้ามมากๆนะฮะแล้วก็ราคาถูกสมเหตุสมผลมากๆนะเพื่อนพื้นฐานที่แข็งแกร่งจ่ายปันผลแบบมั่นคง พี อี ถูกกว่าคู่แข่งอย่างโคคาโคล่าแล้วก็มอนเดเลสมากๆนะยิวในตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคุ้มๆนะแล้วก็ไม่มีประวัติการตัดเงินปันผลด้วยนะใครอยากจะได้หุ้นนี้นะเพื่อนก็ลองพิจารณาดูนะครับเอาไว้กระจายความเสี่ยงก็ได้นะฮะและหุ้นตัวสุดท้ายนะครับ อี แอล วี นะ อี แอล วี เนี่ยยังไม่ได้ฟื้นแรงมากนะเพื่อน ถ้าเทียบกับ ยู เอ็น เอช นะ นี่ก็เป็นเบอร์สองในตลาดประกันสุขภาพนั้นเพื่อน ราคาที่ อยู่ตอนนี้คุ้มค่าที่จะพิจารณามากเลยนะ แนวรับแรกประมาณ สามร้อย ต้นๆนั้นเพื่อน สามร้อยสี่ สามร้อยห้า ได้นะครับ แล้วก็อีกไม้หนึ่งที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ คาดการณ์อ่อนแอนะครับ ต้นทุนประกันสุขภาพ ต้นทุนค่ารักษาพยาบาลมันยังคงสูงอยู่นะ แต่ forward พี อี ที่ปรับตัวลงมาอยู่ในระดับ สิบเอ็ด เท่าเนี่ย มันทำให้หุ้นนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะ ผู้บริหารก็ซื้อหุ้นคืนเยอะพอสมควรนั้นเพื่อน รายได้เฉลี่ยต่อไตรมาสเนี่ยสูงถึง ห้าสิบ บิลเลียนต่อไตรมาสเพื่อนๆนะครับ ปันผลก็ดีนะที่ สองเปอร์เซ็นต์ ฮะ ดังนั้นนะเพื่อนไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะมองข้ามหุ้นนี้เลยนะ หากใครเก็บ ยู เอ็น เอช ไม่ทันก็ลองพิจารณา อี แอล วี ดูนะครับ หรือถ้าชอบ ยู เอ็น เอช ก็ลองไปพิจารณา ยู เอ็น เอช ก็ได้นะ ยู เอ็น เอช ก็ราคายังไม่ได้ปรับตัวขึ้นมาสูงมาก ถ้าเทียบกับที่เขาลงไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับจังหวะลงทุนของหุ้นทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับ เน้นย้ำอีกทีนะเพื่อนไม่มีหุ้นตัวไหนนะ ลองกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะ บางหุ้นมันซ้ำนะ ผมก็เลยไม่ได้เอามาพูดถึงในคลิปนี้ด้วยนะครับ อ่ะนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้รีวิวหุ้นไหนหรือว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ